เฮ้ยทำอะไรวะ เฮ้ย
ผมชอบมากอันนี้ผมขอได้ไหมเนี่ย
ลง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 รีวิวขาย
อยากได้มากเลยอ่ะ
อ่าไหนไหนมาแล้วรีวิวดิรีวิวดูดิ
รีวิว
เออ เอารีวิวดูดิ
อันนี้ครับผม
รถอะไรรุ่นอะไร
คาวาซากิ แซด สามร้อย
เออ
ปีสองพันปีสองพันสิบหก
เฮ้ยไม่ใช่ดิสิบเจ็ด
เจ็ดแล้ว
สิบเจ็ดปลายปี
เจ็ดปลายปีพอดีเลย
ธันวาแล้วเนี่ย
ธันวาด้วย
เออ เอาต่อโอ้โหตะกุกตะกักที่เบ่งเลย
ของแต่งเยอะนะเนี่ย
เอาไล่มาเลยไล่มาเลย
เยอะเลย
ไล่มาเลย
มีท่อด้วยนี่ดูท่อได้เลย
เอาท่อก่อนเลยวัยรุ่นแม่ง
นี่ ของเรียววิน
เลียววิน
อ๋อเรียววิส
ออกสำเนียงหน่อยวินส์
เรียววิส
เออ
มาสอนภาษากันตรงนี้
ท่อเออพร้อมสลิปออน
คอด้วยคอปลายทั้งเป็นคอท่อเลย กันล้มแล้วผม จี ที อาร์
เอ้ยของ
นี่มึงนี่มึงศึกษาเหมือน ของ จี ที อาร์ ของแพงด้วย
เออของมียี่ห้อ
ด้วยมีนี่ด้วยมีการหลักท่อน้ำด้วย
ของอะไร
ของอะไรนะ
อ่านอ่านภาษาอังกฤษอ่ะ เดี๋ยวเขาบอกว่าอยู่ร้านนี้แม่เจซีบอกอ่านไม่ออก อะไร
เรียกว่าอะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ย
สปีดี้
ของสปีดี้
เออ
เงาเลยตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาใกล้ๆแล้วถ่ายจานดิสดูดิ
นี่จานดิสเต็มเต็ม
โอ้โหมันสึกเปล่าวะเนี่ย
ของเต็มเต็มเลย
ขี่บ้างป่ะเนี่ยฮะ
ดูภาพคงไม่ได้สี่
เน่เน่เน่ต่อเลยต่อต่อ
นี่ครับ
เมื่อวานถ่ายแล้วเอาต่อ
กระจกไฟแฮนด์สวยๆใหม่ๆเลย
เออ
มาใหม่ๆเลย
เออ
พร้อมทั้งที่เลยหน้า
ของอะไร
ของอะไรเนี่ย ของอะไร
ไม่จำไม่จำโมทีฟ
อี
เออ
ของแค่ว่าจะไม่ไม่ค่อยใช้เลย มีอะไรอีก
หมดยัง
ไฟหลังไฟหลังไฟท้าย
อ้าวไฟหลังอ่ะ
ไฟท้าย
อ่ะเปิดให้
ไฟท้ายก็ของสปีดี้สวยๆมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยจะเปิดหน่อย
โอ้โหย
นี่ไฟเลี้ยวในตัว
โอ้โหย เด็ดเลยไฟสองป้ายด้วย เอาวิ่งเท่าไหร่กันเนี่ย
อยู่ หกพันเจ็ดร้อยสิบเก้ากิโลเอง น้อยมาก
รถมาจากไหนเนี่ย
สงขลา
อ้าวโห
ไกลมาเลย
มาไกลมากว่ะ
ไกลมาก
รถกี่มือแล้ว
มือมือเดียววะ
อ่า
มือเดียวเอง
แล้วอีกมือหนึ่งไปไหนจะขี่ยังไงเนี่ย
อ้าวมือหนึ่งขาดไปเลยเรียบร้อย
รถมือเดียวนะ
ไป รถมือเดียวนะครับ ใครอยากฟังเสียงบ้าง
เออ เออฟังเสียงดิ
เสียง
โอ้โห
เบิ้ลหน่อยเบิ้ล
เข้าใจ เออ ใช้ได้ใช้ได้
พอนะพอมาก
ใช้ได้เลย ยังไงต่อ ยังไงต่อเสร็จยังเนี่ย
คุยเรื่องราคาเฮียดีกว่า
อ่าราคา
ราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่ดี
เท่าไหร่ดี
คิดก่อน
คิดก่อน มันต้องเล้าๆนะเฮียนะ
เออ
ราคาต้องเล้าๆ
เอาเลขแปด
เลข
แปดสิบเก้าแล้วกัน
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้า ได้รถปลายปีสิบเจ็ด
สิบเจ็ดด้วย
สีไม่โหลด้วยประเด็น
แล้วคือเงาทั้งคัน
ไม่หกพัน
และของแต่งไม่ไม่ไม่ใช่ขี้ๆนะราคาทั้งนั้นนะ
ไม่ล้มไม่ชน
ไม่ล้มไม่ชนด้วย
อ่ะดู stopper ดีกว่าบอกไม่ล้มไม่ชนโอ้โห
อ่า นี่เลย
ดูดู ดูแผงคอดู stopper โอ้โหใสๆ รถเกรด เอ นะ บอกเลย ของแต่งรอบคัน
รอบคัน
ขี่แล้วก็หล่อได้ทันทีเลย
เบาะปกติมันจะเป็นไอ้นี่ใช่ไหมเฮียแต่นี่เลยเบาะนี่เลยสวยมาก
สวยงามนะฝากไว้ด้วยร้านอะไร
เจ ซี ครับผมบิ๊กไบค์ไทยแลนด์
เอออยู่ที่ไหน
โย สุขสวัสดิ์สามเก้า
เฮ้ย แล้วโรงแรมเนาะ
โรงแรม
สามสิบเจ็ดทับสาม
สามเจ็ดทับสามครับผม
ไล่ไล่ไล่มันออกเลยดีไหมเนี่ย
ไล่ออกเลย สามเจ็ดทับสามครับผมสามารถมาดูรถได้
เอา เบอร์โทรเบอร์โทร จำไม่ได้แน่นอน
อ่าเฮียเลย
ศูนย์เก้าห้าหกสี่เก้าห้าหกสี่นะครับ ฝากไว้ด้วย แซด สามร้อยคันนี้ไม่ผิดหวัง
เสียงเข้า